สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันมีความสำคัญไม่มากก็น้อยภายในบ้านนะครับ เราเคยไหมครับที่เวลาเราจะเดินไปตอนกลางคืน แล้วเราจะเข้าห้องน้ำนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากที่จะไปเปิดไฟอะครับ หรือมา ไม่สามารถจะมองเห็นสวิตช์ของไฟได้ครับ แล้วก็เราก็เปิดมันไม่ได้ถูกไหมครับ เราก็อาจจะเดินเตะนู่นเตะนี่ไป แต่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะมาช่วยในเรื่องนั้นก็คือ Mi Motion Activate Night Light นะครับ ก็คือกล่องนี้นั่นเอง เป็นดวงไฟที่จับเซ็นเซอร์ในระยะ ห้าถึงเจ็ด เมตรนะครับ อ่า ก็คือความกว้างนี่ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ ไฟที่ติดขึ้นมาครับ จะมีระยะเวลาในการทำงานประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ หลังจากนั้นคืออาจจะต้อง ให้ตัวมันเองนั้นตรวจจับเซ็นเซอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะมาแกะกล่องดูนะครับว่าอุปกรณ์ชนิดนี้ข้างในมันจะมีอะไร อันนี้คือลักษณะกล่องภายนอกนะครับ อ่า เป็นมี่เลยนะครับ ดูอุปกรณ์นี่ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ แล้วก็ขาดไม่ได้กับอุปกรณ์สำคัญนั่นคือ มีดคัตเตอร์นั่นเองนะครับ ใส่กรีดลงไป นี้เราก็ เปิดกันนะครับว่าด้านใน จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เปิดมาแล้วครับ อย่างแรกที่ต้องมีนั่นก็คือ คู่มือนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมาก แต่ตอนนี้ยังไม่อ่านนะครับ ส่วนนี้คืออะไรครับนี่ น่าจะเป็นตัวเอาไว้แขวนนะครับ ในตู้เสื้อผ้าหรืออะไรอย่างนี้ เราเปิดมาแล้วก็มาเจอกับ เจ้าตัวนี้แล้วนะครับ นี่คืออุปกรณ์โอ้ด้านมีแค่นี้นะครับ นี่คือลักษณะภายนอกของอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ ก็จะมีแผงด้านหลังตรงนี้เอาไว้สำหรับแปะกับพื้นที่ที่เรียบๆนะครับ ดูวิธีแกะแกะแกะนี่น่าจะแกะอย่างนี้ ใช้ถ่านนะครับ เอ เอ สามก้อนนะครับ เพื่อให้ตัวมันเองนั้นทำงาน นี่อันนี้ก็คือด้านฝาหลังนะครับ ฝาหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ส่วนคือตัวมันนะครับ เราก็จะแกะพลาสติกออก มา มันก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามนะครับ ค่อนข้างสวยงามมากเลย นะครับ วัสดุในกล่องก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยบาทนะครับ นี่ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มีภายในกล่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอเราใส่ถ่านไปแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือถ่าน สอง เอ สาม ก้อนนะครับ เราจะลองมาใส่กันดูครับ นี่ ออกเป็น สีส้มนะครับ แล้วก็สามารถปรับ ความสว่างของแสงได้ สอง ระดับ ก็คือแบบนี้ นี่แบบอ่อนลงกับ สว่างนะครับ เดี๋ยวต้อง เราจะลองอยู่นิ่งๆ เพื่อดูว่ามันจะดับหรือเปล่า สิบห้า วิ จับเวลาครับ ดับแล้วนะครับ ทีนี้อ่ะสมมติเรามีการเดินเข้าห้องน้ำเกิดขึ้น ไหนอะ ไม่ติด อ่า ทีนี้ก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือไฟดับหมด มันก็จะทำงานแบบนี้ ขึ้นมา สิบห้า วินะครับ ทำให้เราเห็นภาพนะครับ แต่ว่า แต่ว่าพอหลังจาก สิบห้า วิแล้วเราก็อาจจะต้องขยับตัวนิดหน่อยเพื่อให้มันเห็นเซ็นเซอร์ตรงนี้ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า อ่า ทีนี้ก็ดับแล้วนะครับ เราลองอีกที ฟึบ ฟึบ อ่า จับแล้วนี่ ทีนี้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สามารถไปแขวนได้ทุกที่เลยนะครับ เพราะว่าดีไซน์ออกมาได้แบบสวยงามอยู่แล้ว แล้วก็สามารถเข้ากับพื้นผิวทุกที่ได้เลย เราสามารถเอาไปติดได้นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะฮะ แกะออกมานะครับ มันก็จะเป็น กาว สาม เอ็ม นะครับ กาวสองหน้านี่เอง เราก็แปะได้เลย ง่ายๆครับ ติดตั้งง่ายๆเลย มีไฟยังติดอยู่เลยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้กำลังไฟที่อ่อน เราสามารถเปิดใช้งานได้นานถึง สิบสอง เดือนเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ความสว่างที่สูงสุดของมันนะครับ จะอยู่ได้ประมาณ หก เดือนเท่านั้นนะครับ ด้านหลังก็เป็นแถบกาว สาม เอ็ม เหมือนที่เราได้ดูกันไปแล้วนะครับ นี่ สาม เอ็ม ตรงนี้สามารถแกะแล้วก็ไปแปะที่ไหนก็ได้นะครับ เป็นที่พื้นผิวเรียบนะฮะ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ งั้นผมขอจบการแกะกล่องรีวิวอุปกรณ์ Mi Activate Night Light ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์ในชีวิตเราอยู่แล้วนะครับ เราลองใช้งานดูนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ